ความเชื่อ ความศรัทธา พุทธคาถา มหาอาคม ครูบาอาจารย์ท่านให้มันสวด มันภาวนาจะเกิดคุณนักแล สวดอย่างไร บูชาอย่างไร ขอเชิญทุกท่านไปรับชมกันเลยครับ แต่ก่อนอื่น อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง BSS POS Thailand ของเรานะครับ ช่องที่มีธรรมะ ความรู้และสาระดีๆมาฝากทุกๆท่าน หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใด หรือคำหนึ่งคำใดที่ได้กล่าวผิดพลาดพลั้งไป กระผมต้องขออภัยทุกๆท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปพบกับเนื้อหาในวันนี้ ผมขอเชิญชวนทุกท่านได้โปรดกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ พระคาถาบทนี้ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ตั้งแต่โบราณกาลท่านกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า ผู้หนึ่งผู้ใดมันสวดบทพระคาถานี้เป็นประจำ จะทำให้เทวดารัก เทวดาเมตตา จะคิดจะทำอะไรก็จะประสบแต่ความสำเร็จ ความเจริญ แต่หากผู้สวดสามารถรักษาศีลห้าไว้ได้ด้วยแล้ว บทพระคาถาบทนี้ก็จะมีพลังหลายเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ผมจะพาทุกท่านมาเริ่มสวดบทพระคาถาบทนี้ แต่ก่อนอื่น ผมขอให้ทุกๆท่านตั้งจิตให้สงบ ทำสมาธิ แล้วเรามาเริ่มสวดกันเลยครับ ข้าพเจ้าขออาราธนาบารมีสามสิบทัศขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เสด็จนิพพานไปแล้ว มากยิ่งกว่าเม็ดกรวดเม็ดทรายในท้องมหาสมุทรทั้งสี่ ด้วยเดชะพระพุทธานุภาพ พระธรรมานุภาพ พระสังฆานุภาพ พระบารมีพระโพธิสัตว์ พระปัจเจกโพธิสัตว์เจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย และพระบารมีขององค์พระสมณโคดมบรมครู อีกทั้งองค์เทพเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วทั้ง สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน สิบสี่ ชั้นบาดาล ขอท่านทั้งหลาย ได้โปรดส่งพลังมาประสิทธิยังตัวข้าพเจ้า เพื่อให้การสวดพระคาถาบทนี้มีความสำเร็จและศักดิ์สิทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ สาธุ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะนะมะอะ อะนะมะอุ อุนะมะนะ มะอะอะมะ มะอุอุมะ อุอะอะนะ นะอะอะนะ นะอะอุอะ อุนะนะอุ อุมะมะอุ มะนะมะอะ อะนะมะอุ อุนะมะนะ มะอะอะมะ มะอุอุมะ อุอะอะนะ นะอะอะนะ นะอะอุอะ อุนะนะอุ อุมะมะอุ มะนะมะอะ อะนะมะอุ อุนะมะนะ มะอะอะมะ มะอุอุมะ อุอะอะนะ นะอะอะนะ นะอะอุอะ อุนะนะอุ อุมะมะอุ มะนะมะอะ อะนะมะอุ อุนะมะนะ มะอะอะมะ มะอุอุมะ อุอะอะนะ นะอะอะนะ นะอะอุอะ อุนะนะอุ อุมะมะอุ มะนะมะอะ อะนะมะอุ อุนะมะนะ มะอะอะมะ มะอุอุมะ อุอะอะนะ นะอะอะนะ นะอะอุอะ อุนะนะอุ อุมะมะอุ มะนะมะอะ อะนะมะอุ อุนะมะนะ มะอะอะมะ มะอุอุมะ อุอะอะนะ นะอะอะนะ นะอะอุอะ อุนะนะอุ อุมะมะอุ มะนะมะอะ อะนะมะอุ อุนะมะนะ มะอะอะมะ มะอุอุมะ อุอะอะนะ นะอะอะนะ นะอะอุอะ อุนะนะอุ อุมะมะอุ มะนะมะอะ อะนะมะอุ อุนะมะนะ มะอะอะมะ มะอุอุมะ อุอะอะนะ นะอะอะนะ นะอะอุอะ อุนะนะอุ อุมะมะอุ มะนะมะอะ อะนะมะอุ อุนะมะนะ มะอะอะมะ มะอุอุมะ อุอะอะนะ นะอะอะนะ นะอะอุอะ อุนะนะอุ อุมะมะอุ จัตตารโอธรรมา อันว่าวุฒิธรรมทั้งสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขะพระ จงเสด็จลงมาจำเริญยังตนแห่งผู้ข้าตราบต่อเท่าเข้าสู่นิพพานก็ข้าเทิน โอกาสะโอกาสะผู้ข้าขออัญเชิญ อาราธนายังดวงมณีแก้วดวงวิเชียรแก้วดวงวิชัยดวงพระพรหมและพระนวโลกุตระธรรมเจ้าทั้งหลาย มากกว่าเม็ดหินเม็ดทรายในสี่มหาสมุทร ตันเตประเพณีแด่พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตาเจ้าทั้งสี่พระองค์ จงเสด็จลงมารักษาจิตใจ ธาตุขันธ์แห่งผู้ข้า ตราบต่อเท่าเข้าสู่นิพพานก็ข้าเทิน สาธุสาธุสาธุ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ